สวัสดีครับ วันนี้แทนผู้ชายสายฝุ่น พามาเปลี่ยน
ตัวอยู่ดี
เล็บมือนางครับ
บนนี้แล้วเนี่ย
เปลี่ยนฟันใหม่ เล็บเดิมมัน เป็นทรงเวทตักดินทรายครับ ตักทรายตักดินทั่วไปดินร่วน วันนี้เปลี่ยนเป็นเล็บ เขี้ยวเสือครับ เอาไว้ตักหิน เจาะหิน ดินตับดินดานโดยเฉพาะเลยครับ
ท่านบ่เป็นหัวเต้าบ้านพ่อก็จะบ่เปลี่ยนหรอก
<laughs>
ไอ้เด้แท้
เอาจนมันม้นหนูครับ
จนพ้นจนเป็นหัวเต้าแล้วที่บนบ่โพดเนี่ย
เรียนได้ดีสอดของข้างในบ่ยังเปลี่ยน อันนี้มันต้านรถครับรถมันมีกำลังที่จอได้มันบ่แตกบ่เปะบ่เปะ พอมีเหล็กส่งหน่อยๆบ่
โอ้
น็อตน็อตเบอร์สิบเจ็ดก็ได้ สิบเจ็ดเบอร์สิบเก้า
เฮ้ยเฮ้ย
น็อตยาวจากสองนิ้ว สลักดีก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แต่ถ้าสลักไม่ดีเนี่ยบ่ต้องตอกยากครับ ดิ้นนี่ซื้อกระรุดแล้ว จุ่มน้ำซื้อกระคูออก ครับ อันนี้คือหน้าตาของบ่อดินนะครับบ่อดินที่เราอยู่ตอนนี้เป็นบ่อที่นายหน้าพามาครับ ไม่รู้ว่าซื้อขายกันอะไรยังไงนะ เขาจ้างมาตักเป็นเที่ยวเฉยๆครับ เขาจ้างเพราะเดี๋ยวนี้ผมลงรถเช่าอย่างเดียวครับร้านผม ใครมีงานมีอะไรมาเช่าเลย จะเช่าผมแบบไหนรายวันรายเดือนรายเที่ยวรายอะไรก็ว่ามา ตกลงรายละเอียดกันได้ราคาคุ้มผมไปราคาไม่คุ้มไม่เป็นไรผมจอด <laughs> สิ้นปีนี้อาจจะเพิ่มกองทัพรถขุดสามตันครับ เอ็กคาเวเตอร์ตัวเล็กรถขุดไฮดรอลิกขนาดสามตันเพราะตอนนี้ผมมีแค่ห้าตันสิบสี่ตันแล้วก็ยี่สิบตัน อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าแบบงานเล็กงานน้อยงานแบบ ผมไม่ต้องการรถเยอะครับพี่งานผมแค่นิดเดียวงบผมก็ไม่เยอะ ต้องการแค่งบประหยัดประหยัด save cost อยากได้รถเล็กเดี๋ยวผมจัดให้ไม่มีปัญหา เพื่อเป็นการตอบโจทย์ลูกค้า ให้ได้ครอบคลุมมากขึ้น ให้เป็นระดับต้นๆของอุดรเลยก็ว่าได้ครับคิดจะขุดจะถมคิดถึงผมได้เลย งานขุดงานยก เดี๋ยวลงกองทัพรถขุดให้ครบทุกขนาดทุกไซส์ ลูกค้าจะได้หันหน้ามาหาผมแล้วคือจบที่ผมคนเดียวเลยไม่ต้องไป มองหาเจ้าอื่นต่อ อยากได้คันเล็กกลางใหญ่ มีครบ ครับ ซึ่งราคาค่าเช่ารถขุดเรานะครับอยู่ที่อ่าเริ่มต้นที่รถสามตันก่อนเนาะรถสามตันวันละสี่พันครับสามตันสี่พันบาทห้าตันหกพันบาท สิบสี่ตัน หมื่นสองพันบาท ส่วนตัวใหญ่พี่ใหญ่สุดรุ่นนี้ เอส เค สองร้อย อยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับนี่คือราคาเดิมตั้งแต่สมัยนู่นตั้งแต่พ่อผมพาทำงานใหม่ๆถึงน้ำมันจะแพงแต่ไม่เป็นไรครับราคาเรายังคงยืนไว้เท่าเดิม ถึงน้ำมันแพงก็ไม่เป็นไร ช่วยลูกค้าไปครับ เพราะทุกคนก็มีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายเนาะ อะไรเราช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป หรือจะให้ผมตัดเหมาเลยก็ได้ ดูพาไปดูหน้างานดูความพร้อมว่าจะใช้กี่ชั่วโมงกี่อะไร ถ้าไม่สะดวกมาดูเดี๋ยวผมเหมาเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องวุ่นวาย ผมจะได้ทำได้เต็มที่ ถ้างานเหมาก็คือผมสั่งลูกน้อง ลุยเต็มที่เลย ห้ามพักเที่ยงห้ามนู่นนี่นั่นก็คือ ทำเต็มที่ไป งานทำโอต่อจนถึงค่ำมืดเพราะลูกน้องผมมีหลายคนไง คนนี้เหนื่อยแล้วเอาเปลี่ยนกันลงมาจับเวลา วันนี้ใน A ใน B ใน C ทำคนละกี่ชั่วโมงก็แบ่งชั่วโมงกันไปเลย ผมก็เหมาค่าแรงลูกน้องให้เหมือนกันเขาทำจบเร็วงานออกมามีคุณภาพเร็วก็ได้เร็ว หรือใครต้องการแบบงานตามใจ งานตามใจงานเนี้ยบแนะนำให้ทำเป็นชั่วโมงครับ คือชี้ได้เลย อยากได้มุมไหนมุมนี้ slope สี่สิบห้านะทำเป็นพักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นงานละเอียดอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ทำเป็นชั่วโมงครับ เพราะเราจะได้ตามใจเจ้าของที่ได้เต็มที่อ่าสั่งเลย ยืนสั่งเลยว่า น้องๆมุมนี้ทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ ไม่งั้นก็ถ้าใช้หลายวันก็เหมาวันไปเลย ส่วนมากก็มีแต่ลูกค้าเหมาวันนะครับ ลูกค้าก็จะคิดเผื่อมาแล้วว่า อืมรถสเปคนี้ทำงานได้ประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะทุกวันนี้มันสมัยใหม่ดู YouTube ศึกษาเองเลย ศึกษาเขียนแบบงานไว้ในใจแล้วก็โทรมาหาผมครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก เก้า สอง หก หก ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก เก้า สอง หก หก จิรวัตร หรือแทนครับ จิรวัตรจักรกล อุดรธานี หรือในนามร้านอู่น้อยบริการครับ เพราะผมทำหลายอย่าง ผมทำอู่ซ่อมรถด้วย ทำเครื่องจักรหนักด้วย คิดจะขุดจะถมคิดถึงผมได้เลยครับ ขุดสระ ทำโคกหนองนา ทำโครงการบ้านจัดสรรขุดหลุม footing ขุดคาน ขุดดิน เอาดินเข้าตัวบ้านนู่นนี่นั่น จิปาถะมีหมด รถดำ หินดินทราย ลูกรัง อยากได้อะไรโทรสอบถามผมได้เลย ใกล้ไกลไปหมดครับ ขอแค่ราคา โดนใจ <laughs> ทุกอย่างก็อย่างนั้นนะครับ ก็ตามราคาปัจจุบัน ไกลๆก็ไปได้หมด ขอแค่ลูกค้ารับราคาที่ผมเสนอไปได้ก็จบกัน เดี๋ยวเราไปรอชมตอนเปลี่ยนฟันเสร็จเลยครับ เปลี่ยนเล็บ เปลี่ยนเล็บเสร็จเป็นเขี้ยวเสือดูดิ มันจะแตกต่างจากเดิมไหม เพราะเมื่อวานนี้มันทื่อมากเลยครับ ถ้าได้ฟันแหลมอย่างนี้โอ้โห ระเบิดกระจุยกระจายยิ่งกว่าหอแยก พร้อมลุยแล้วครับ เปลี่ยนเขี้ยวใหม่แล้วเขี้ยวเสือดูดิ จะเป็นอย่างไร เจาะลงนิ่มๆเลยไหม โอ้ ไม่มีสถานเลยครับ ดูครับโอ้ฟันปีศาจครับ มาดูกันสิครับ จะเป็นยังไง เอส เค สองร้อยขีดแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ รุ่นแปดชมสุดท้าย ถ้าตามความเข้าใจผมก็รุ่นแปดครึ่งนะครับก่อนที่จะเป็นรุ่นสิบ ไม่ใช่แปดครึ่งเนี่ยเป็นรุ่นเก้า <laughs> ระหว่างแปดไปหาสิบ เป็นรุ่นเก้าแล้วกัน โอ้ดูครับเสียงไม่มีสะดุดเลยเมื่อวานไม่มีอย่างนี้นะครับฟันทู่ๆหลังเต่านั่น ฟันตัวนั้นมันเหมาะสำหรับตักดินทรายตักดินร่วนทั่วไปครับ ส่วนฟันแหลมตัวนี้เหมาะสำหรับตักหินโดยเฉพาะครับ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมแคทมันถึงเจาะแข็งได้เพราะว่าฟันเขาออกแบบมาดี ดูครับ ไม่มีสะดุดเลย โอ้จิ้มเข้าจิ้มเอาเลยโอ้ต้องแบบนี้ อย่างนี้หน่อยค่อยเก็บ slope ง่ายเวลาเจอดินแข็งๆอย่างเงี้ย ระเบิดระเบิดออกไปเลย โอ้โห สมราคาเขาจริงๆครับ ครับ สามตัก อ่าสามคิวละ โอ้ก้อนใหญ่ก้อนนี้ ก้อนนี้ก้อนใหญ่เนี่ย สี่ตักโอ้ ดินอุ้มได้ก็ประมาณนี้แหละครับ ดินมัน สี่ตักนี่เต็มแล้ว ตักที่ห้าโรยหน้าครับ ห้าตักห้าคิวพอดี บุ้งกีศูนย์จุดเก้าครับแต่ตอนนี้ผมเสริมหน้าขึ้นน่าจะได้ประมาณ หนึ่งหนึ่งกว่าๆถึงหนึ่งจุดหนึ่งครับ ผมเสริมหน้ามันขึ้นอีก ดูครับ ไปออกได้หรือเปล่า โอ้ โหแรงจริงคันนี้แรงจริง เครื่องร้อยหกแปดครับ เครื่องไอ้อะไรนะ ร้อยหก อี เอช เจ็ดร้อยคันนี้ แต่เกียร์เฟืองท้ายไม่รู้ว่าสเปคไหนแต่น่าจะหนืดน่าดูดูครับโอ้แรงจริงแรงจริงคันนี้ ผ่านผ่าน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้วันนี้พามาชมบ่อดินแล้วก็ชมไอ้ฟันรถขุด เปลี่ยนฟันใหม่เปลี่ยนไอ้เขี้ยวใหม่ เล็บมือนาง แต่ก่อนมันเล็บมือเต่าเดี๋ยวนี้เป็นเล็บมือนางนะครับ แข็งแค่ไหนก็ไม่กลัวครับแบบนี้มาเลย แซะอย่างเดียว ขอบคุณที่มาขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับกดกระดิ่งด้วยเวลาผมอัพคลิปใหม่ลงหรือมีอะไรน่าสนใจ กดใช้นี่กดแชร์ไปได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ